ดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาส่งงานนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับเป็น Huawei Y7 Pro 2019 นะครับ ก็เครื่องนี้นะครับลูกค้าลืมรหัส Gmail นะครับไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้นะครับ ก็เราทำการปลดล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจจะซ่อมจะปลดล็อกนะครับ ทางเพจเรานะครับ ลงเครดิตงานเอาไว้นะครับในเพจนะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ช่องมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ลูกค้านะครับต่างจังหวัดนะครับ หรือที่อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ที่อยากจะซ่อมนะครับ อยากจะปลดล็อกนะครับ ก็สอบถามราคาได้ทางเพจโดยตรงนะครับ ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับผม ก็ ลูกค้านะครับสนใจนะครับ จะซ่อมจะปลดล็อกนะครับ ทักมาสอบถามราคาได้เลยนะครับ เพจเรานะครับรับซ่อมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัด หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกนำเครื่องมาให้นะครับ ก็สามารถส่งพัสดุมาให้ได้นะครับ ทางเพจเราก่อนจะซ่อมนะครับ เราจะทำวิดีโออย่างนี้นะครับ วิดีโอแกะพัสดุนะครับ ก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าปลดล็อกสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะทำวิดีโอส่งงานนะครับ โพสต์นะครับ แล้วก็ส่งทางแชทลูกค้านะครับ ก็ลูกค้านะครับ ก็นะครับจะยืนยันราคานะครับ แล้วก็นะครับยืนยันที่จะซ่อมนะครับ แล้วเราก็ จะนะครับส่งทางแชทลูกค้านะครับ ในการปลดล็อกสำเร็จนะครับ ลูกค้าก็ จะให้แจ้งยอดลูกค้านะครับ ให้โอนมานะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจจะปลดล็อกนะครับ จะซ่อมต่างๆนะครับ ก็สามารถนะครับ นำเข้ามาทำได้นะครับ ทางเพจเรานะครับ เช็คอาการเสียฟรีนะครับ เช็ครุ่นนะครับ ราคานะครับให้ก่อนเสมอนะครับ ก่อนจะซ่อมนะครับ ก็ตกลงราคากันนะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ